โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Walk Master นะสำหรับเนี่ยผมก็ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่เลยนะทำให้ตอนเนี้ยผมสามารถที่จะ ลงคลิปได้แบบเมามันตรงไหนตอนไหนก็ได้นะ แต่ผมไม่ลงหรอกขี้เกียจนะโอเคในเกมนี้นะครับ เราก็จะได้รับบทเป็นเจ้า แพะตัวหนึ่งนะที่เราต้องใช้ไม้ในการเดิน ซึ่งผมก็เล่นมาแล้ว7ด่านนะ ก็ถือว่าสนุกดีนะ ผมก็เลยจะมาอัดคลิปในวันนี้นะ มาเราก็ไปเลย เราก็ต้อง บังคับตรงนี้นะ เฮ้ย โหนี่มันพืชทัซอมบี้หรือเปล่า เจ้าช่วยดูนั่นสิ เฮ้ย โอ้โหใจเย็นเจ้าหนูน้อย โอเค นี่คือจุด checkpoint นะครับ ก็จะได้5บาท ส่วนตรงนี้ก็โอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วก็อีก5บาทไป แล้วก็เดินไปนะ เฮ้ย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 โว้วโว้วโว้วเดี๋ยว เราก็ต้องเดินดีๆนะ ไม่งั้นจะล้มได้ แล้วก็จะตุยสมอลเด้อะไรคือตุยสมอลเด้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย no โอเค ผมน่าจะรีบไปหน่อยนะ เราไม่ควรรีบมากเกินไปนะ มันจะไม่ดีต่อการเดินของเจ้าแพะน้อย โอเค ก็ผ่านด่านที่7ได้นะ โอเค เราก็ไปด่านต่อไปกันเลยนะยาฮูซึ่งถ้าเราเป็นเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนด่านด้วยนะ ก็จากเดิมที่เป็นป่าอะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นสถานที่อื่นอันนี้อะไรอะ อะไร อ๋อ สามารถสุ่มตัวใหม่ได้ โอ้หมา โอ้ เราได้หมาทุกคน เจ้าหมาชื่อว่าด็อกโก้สมอลโต้นะ โอเค โอ้ เจ้าหมา โอ้ย โอ้ย แกอย่าแลบลิ้นสิ เอ้ย โอ้โห หัวแตก เฮ้ย เจ้าหมา เอา โอ้ย เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้หมาขายาวเฉยเลย โอ้โห สงสัยเป็นบั๊กนะ โอเค ฮึบ เฮ้ย อ๋อ นึกว่ามันจะเป็นไปตามน้ำหนักเรา ถ้าขยับตามน้ำหนักนี่ก็ลำบากเลย เนี่ยไม่ชอบหมาทำหน้าอย่างเงี้ย เอ้า อ๋อ โอเค ไปได้อยู่ ค่อยๆไปนะ ระวังตัว ระวังใจให้ดี นี่นะ โอเค เฮ้ย มีปีรัญญานะทุกคน ต้องระวังเจ้าปีรัญญาไว้ เฮ้ย เจ้าแพะ แกมาเชียร์ฉันเหรอ เตะซะเลย เอ้า เตะไม่ถึงขาตั้ง เฮ้ โอเคโอ้นี่ไงทุกคนเปลี่ยน map แล้ว เฮ้ยอะไรอะมันบอก custom เฮ้ย เราสามารถ เอาไอ้เจ้านี่โอ้ย เราสามารถเอาเจ้านกพิราบมาอยู่บนหัวได้ โอเคแค่นี้ก็มีเพื่อนแล้วเฮ้ย อุ้ยน่าจะลื่นดูแล้วโอ้ลื่นลื่น ลื่นลื่นลื่น ลื่นลื่นลื่น โอเคเฮ้ย โอ้โหเลื่อยยนต์ชิ้นโซแม่โอ้โห ดีนะไม่ตายเนี่ย โอ้โห เกินไปไหม ใจเย็นนะ ไปไปไป ด่านนี้ค่อนข้างยากนะ เพราะมันจะมีไอ้เลื่อยกระโดดไปกระโดดมา พร้อมกับน้ำแข็งที่เลื่อนโอ้โห โอเคไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ย เอาสวยแล้วสวยแล้ว เออ ค่อยๆนะค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆโอ้โหเจ้าแพะที่มาแล้ว โอเคแล้วก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะ อ้าวทำไมเป็นเจ้าแพะ โอ้ มีอะไรอะกล่องของขวัญเหรอ วัด คืออะไรอะ งงเหมือนกันเอาอะไรอีกอะ อะไรนี่ โอ้ยซื้อด้วย ไม่ซื้อหรอ ก็มีหลายตัวให้เราได้เลือกเล่นนะ เนี่ยมีปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ โอเคแต่ผมชอบแพะนะมัน อันนี้ดี อ่ะ แพะกับนกพิราบของเขา โอเคไป ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะโอ้ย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  เหมือนได้ยินเสียงหมาป่านะ โอ้ย เอาเลยไง โอ้ไม่ โอ้ ก็คือถ้าไม้เราโดนโจมตีเราก็จะอันนี้นะ เปรียบเหมือนว่าไม้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย อ่ะนี่แหละ ตอนนี้แหละโอ้ ยากอยู่นะตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไอ้เจ้า ไม้บ้าเอ้ยจะทำอะไรฉันเนี่ย โอเค รอไอ้นี่นะ ได้ละ ก็ไม่ได้ยากนะ แค่เราอาจจะรีบเกินไป ได้ละ เฮ้ยลื่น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 แล้วลื่นแล้วลื่นแล้ว นี่ เอ้ยอ้าวขาอ๋อแล้วไป อ๋อจะมีกล่องให้เราเก็บตามทาง โอ้โห ตายไหมน่ะ โอเค ไงเจ้าหมา โอเค เราก็รอดแล้วนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะ อะไรอะ Fear of the โอเค เราลองมาเล่นด่านนี้กันไม่รู้มันคืออะไรนะ โอเคมาแล้ว เป็น challenge นะ ไม่รู้นะว่าถ้าเราตายแล้วเราจะเป็นไง โอเค ถ้าตายแล้วก็คือยังมีชีวิตรอดได้ สวยแล้ว โอ้โห โดนกัดคอ โอ้มันที่ยืนน้อยอ่ะ โอ้สวยแล้ว โอ้โห ไม้ขาด ที่ยืนมันน้อยอะ เอ้า โอ้ย ไอ้เจ้าแพะ โอเค เฮ้ย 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 โอ้ my god เอาสวยละสวยละโหเกือบลวง โอ้โห ที่ยืนมันน้อยอ่ะ นะ ก็ โอเค เอาโอ้ ไม่นะ เฮ้ย เออ โอเค ค่อยๆ อย่ารีบ โอเค ก็ไม่ได้ยากนี่ แค่เราอย่ารีบมากเกินไปนะ โอเค ก็ถือว่า ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น โอเค อ๋อ เราต้องเก็บให้ครบตามจำนวนที่มันกำหนดนะ อ๋อ มันจะเก็บกล่องแล้วมันจะสุ่มของด้วย แล้วในกล่องแล้วก็ต้องมาสุ่มอีก อะไรครับเนี่ย โอเค เออ ผมควรทำไงเนี่ย เออ โอ้ย ลื่นลื่นลื่น คือเกมนี้ก็คือถ้าเรารีบไปมันจะไม่ดีนะ เราต้องค่อย slow motion โอเค คือถ้าเราใจเย็น เกมนี้ก็เป็นเกมที่หมูหมูนะ ตรงนี้ มันเป็นสปริงนะ ไปแล้ว <coughs> ไป เราก็เดินต่อไป แล้วเราก็รอไอ้เจ้า เครื่องบินนะ เฮ้ย เกือบไป อุ๊ย ผมต้องรีบแล้ว โอเคก็ถูขึ้นไป อย่างง่ายดายนะจ๊ะ โอเค ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะ ขอเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกัน อันนี้เหมือนเราต้องขึ้นไปบนกังหันนะเนี่ย โอเค ก็ไม่ได้ยากนะ มีผึ้งยักษ์ผึ้งปีศาจที่ใช้เหล็กในเป็นอาวุธ โอเคไปแล้ว เฮ้ย เจอกล่อง กล่อง โอ๊ย ได้อะไรมาเมื่อกี้ ไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ย บ้าบอ ไปไงกันตรงเนี้ย โอ้ my god โอ้รอดแล้ว เฮ้ยเออฉันมาแล้วเพื่อน เฮ้ย อ้าว อ้าวรอดเฉย เออรอดได้ไงเราอะ ก็รอดก็ดีละ โอเค เราได้ส่วนของอะไร เอา ไม่รู้นะเล่นอีกสักด่านแล้วกันแถมไป นานๆทีจะได้มาอัดคลิปนะ รีบไปหน่อย มาโอ้ยเลื่อน ตาสุดท้ายแล้ว ไปเลย ปุ๊บ สนุกเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ แล้วไป เฮ้ย โอเค แล้วก็ ค่อยๆเดินนะ อย่ารีบ ถ้าเกมนี้เรารีบไปก็ไม่ดี โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน See you again next time.